3นะครับ จุดที่ 3 จุดที่ 1 วางมือระดับไหล่นะครับ จุดที่ 2 ให้หัวไหล่กับมือ ขนานกันแบบนี้นะครับ เป็นแนวเดียวกันแบบนี้นะครับ ไม่เป็นแบบนี้นะครับ ไม่อยู่ต่ำแบบนี้ สวัสดีครับบุ๊คคู่เดี่ยวพกพานะครับ วันนี้ผมมินบารยองนะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการนะครับโฟกัสกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับ กับท่าวิดพื้นนะครับ ง่ายๆนะครับ ถ้าคุณยังโฟกัสหน้าอกไม่เป็นเวลาวิดพื้นนะครับ หรือวิดพื้นไม่เจ็บหน้าอกนะครับหน้าอกไม่บวมนะครับ ตามผมไปดูเลยครับผม โอเคครับ ก็ผมขอมาพูดหนึ่งคำถามที่ทุกคนสงสัยกันอยู่แล้วนะครับ ว่า ท่าวิดพื้นเนี่ยมันสามารถสร้างกล้ามเนื้อหน้าอกให้ใหญ่ขึ้นได้หรือเปล่านะครับ แน่นอนครับผมตอบเลยก่อนว่าได้นะครับผมแต่คุณต้องรู้ก่อนนะครับว่าการสร้างกล้ามเนื้อให้มันใหญ่ขึ้นเนี่ยมันคือการที่คุณนะครับฝึกกล้ามเนื้อจุดนั้นๆนะครับ ให้ใยกล้ามเนื้อมันฉีกขาดนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ดูแลรักษามันนะครับ ด้วยการกินและนอนนะครับ เพราะร่างกายเรานะครับมันฉลาดพอที่จะพัฒนาตัวมันเองนะครับ ให้แข็งแกร่งมากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะรองรับในการฝึกครั้งต่อไปของเรานะครับผม แต่ถ้าการฝึกของคุณนะครับ ไม่เข้มข้นพอนะครับ หรือใช้จำนวนครั้งเท่าเดิมนะครับ หลายๆ ครั้งต่อเนื่องยาวนานนะครับ กล้ามเนื้อของเรานะครับ ก็จะไม่เกิดการพัฒนานะครับ หรืออาจจะพัฒนานะครับ เพียงแต่ น้อยนิดนะครับ แต่นะครับมันก็ยังตอบโจทย์เรื่องสุขภาพนะครับ และความแข็งแรงของร่างกายของเราอยู่ดีนะครับ แต่ถ้านะครับคุณอยากให้กล้ามเนื้อเรานะครับ ใหญ่มากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะครับ ก็ต้องรู้จักเพิ่มจำนวนครั้งที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มความเข้มข้นของตารางฝึกของคุณนะครับ ให้มันเข้มข้นมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็จะช่วยให้คุณนะครับถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ วันแรกนะครับ เราอาจจะวิดพื้นแค่ 10 ครั้งต่อ 1 เซตนะครับ แต่วันต่อๆไปนะครับ เราก็เพิ่มจำนวนครั้งขึ้นมาครับ เป็น 11 ครั้งต่อเซตนะครับ 12 ครั้งต่อเซต 13 ครั้งต่อเซต หรือ 50 ครั้งต่อเซต หรือ 100 ครั้งต่อเซตนะครับ มันก็อยู่ที่การพัฒนาของเรานะครับ แน่นอนครับว่าการพัฒนาของจำนวนครั้งที่เพิ่มขึ้น มันก็ต้องตอบโจทย์กล้ามเนื้อที่แข็งแกร่งแข็งแรงขึ้นแน่นอนครับผม แล้วสำคัญที่สุดนะครับ มันก็จะช่วยสร้างความเข้มข้นของกล้ามเนื้อจุดนั้นๆนะครับ ที่เราโฟกัสมันนะครับ ได้ดีด้วยครับแต่ถ้านะครับคุณเบื่อที่จะทำจำนวนครั้งที่มากๆนะครับ ผมแนะนำว่าคุณก็ควรที่จะเปลี่ยนท่าฝึกนะครับ ที่จะใช้โฟกัสกล้ามเนื้อจุดนั้นๆแทนนะครับ แต่ถ้าเป็นกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับ ผมก็จะแนะนำถ้า มีวิดพื้นมือชิด หรือจะเป็น วิดพื้นยกขาข้างเดียวนะครับ โดยที่เราโฟกัสกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับ หรือจะเป็นท่าที่โหดมาหน่อยก็จะเป็น dip บาร์คู่นะครับ หรือจะเป็น dip บาร์เดี่ยวอะไรพวกนี้นะครับผม แต่ว่าถ้าคุณไม่มีทางเลือกจริง ๆ นะครับ ที่จะใช้อุปกรณ์พวกนั้นนะครับ ถ้าวิดพื้นนะครับ ก็ยังจะตอบโจทย์ การสร้างกล้ามเนื้อหน้าอกอยู่ดีนะครับ เราก็แค่เพิ่มความเข้มข้นของมันไปครับ เท่านั้นเองนะครับโอเคครับ ถ้าคุณพร้อมแล้วจะรออะไรนะครับ เราไปฝึกโฟกัสกล้ามเนื้อหน้าอกกันก่อนเลย โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนให้คุณนะครับ รู้จักกล้ามเนื้อหน้าอกกันก่อนนะครับ โดยให้คุณนะครับรู้สึกเลยว่ากล้ามเนื้อหน้าอกนะครับ เวลามันเจ็บมัน โฟกัสนะครับ มันรู้สึกยังไงนะครับ เราหาอุปกรณ์มาคือขวดน้ำ1ขวดนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราใช้มือนะครับ ประกบขวดน้ำแบบนี้นะครับ ผมใช้ช่วงอุ้มมือช่วงนี้นะครับ และให้ปลายนิ้วประกบกันแบบนี้เลย หลังจากนั้นก็ทำแขนให้ตรงที่สุดนะครับ แล้วก็ตึงที่สุด แต่ไม่ต้องถึงขั้นให้มันตึงจนแขนแอนแบบผมนะครับ เพราะว่ามันจะใช้ข้อต่อในการโฟกัสช่วงนี้นะครับ ให้เรางอแขนนิดนึง มันจะตึงประมาณนี้นะครับผม หลังจากนั้นก็บีบขวดน้ำ แล้วก็หายใจเข้า หายใจออกนะครับผม ประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมบอกก่อนเลยนะครับว่าถ้าวิดพื้นที่โฟกัสกล้ามเนื้ออกได้ดีที่สุดนะครับ จะเป็นมือชิดนะครับผม แล้วก็ไล่ลงไปก็จะเป็นระดับไหล่นะครับ แล้วก็กว้างสุดนะครับ แต่วันนี้นะครับถ้ามือชิดเนี่ยเรามาสอนมือชิดมันจะยากเกินไปสำหรับมือใหม่นะครับ ผมจะมาสอนระดับไหล่นะครับผม เราจะมาเริ่มกันตั้งแต่ระดับไหล่ก่อน วางมือระดับไหล่แบบนี้นะครับผม นี่คือมือระดับไหล่ อันนี้คือมือชิด อันนี้คือกว้าง ระดับไหล่นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้หัวไหล่กับมือเท่ากันนะครับ เป็นแนวเดียวกันนะครับ แบบนี้นะครับ หัวไหล่กับมือ ที่3นะครับ จุดที่3จุดที่1วางมือระดับไหล่นะครับ จุดที่2ให้หัวไหล่กับมือ ขนานกันแบบนี้นะครับ เป็นแนวเดียวกันแบบนี้นะครับ ไม่เป็นแบบนี้นะครับ ไม่อยู่ต่ำไปกว่านี้หรือโน้มไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ ฝึกเริ่มแรกให้หัวไหล่กับมือ เป็นแนวเดียวกันแบบนี้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ฝึกดึงสะบ้าขึ้นไปแบบนี้นะครับ มันจะช่วยเป็นการ ให้คุณนะครับฝึกโฟกัสกล้ามเนื้ออกได้ดีมากขึ้นนะครับ ดึงสะบ้าขึ้นไปแบบนี้ จุดต่อไปนะครับให้มือจิกพื้นนะพยายามให้มือนิ้วมือจิกพื้นนะครับ ไม่ใช่แค่วางนะครับ ต้องจิกแบบนี้เลยนะครับ มือจิกพื้น บีบไปเลยครับกะว่าให้พื้นมันแตกไปเลยจิกไปเลย แล้วเวลาลงให้ศอกชี้ไปข้างหลัง นี้ ไม่กางออกนะครับผมชี้ไปข้างหลัง พอลงเสร็จแล้วนะครับ ให้ช่วงหน้าอกนะครับ อยู่เหนือมือนิดนึงนะครับผม หน้าอกอยู่เหนือมือ ดันขึ้นพร้อมหายใจออก อย่าลืมมือจิกพื้นนะครับ ไม่ใช่แค่วางมือนะครับ ต้องจิกพื้นแบบนี้โอเคครับ สมมุติว่า คุณฝึกการโฟกัสกล้ามเนื้อหน้าอกได้แล้วนะครับ คุณก็ลองมาฝึกการโฟกัสลำตัวดูนะครับ การใช้กล้ามเนื้อหลายๆส่วนพร้อมกันนะครับ โฟกัสหน้าอกแบบเกร็งลำตัว เกร็งขา เกร็งก้นนะครับ อันนี้ก็จะยาวไปเลย ก่อนจะวิดพื้นเราก็มาดูฟอร์มก่อนนะครับ เกร็งตัวสวยไหมถ้าสวยแล้วไป โอเคครับ ยังไงวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ ยังไงก็ ขอให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ ขอให้อกโตนะครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe ผมในช่อง YouTube นะครับ ครับ